สำหรับโยมพี่ท่านใดนะที่โยมแม่ไม่อยู่แล้ว หรือว่ามีบุคคลอันเป็นที่รักหมู่ญาติผู้ล่วงลับของเราเนี่ยที่ เราอยากจะส่งบุญอุทิศบุญไปให้นะถามว่าการมาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยแล้วอุทิศบุญไปให้เขาได้บุญมากในระดับไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนไว้เนี่ยว่าการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย การบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยมีสองอย่างด้วยกันนะอันที่หนึ่งคือเรียกว่า อามิสบูชา อามิสบูชาก็คือการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของนะเช่นเราไปทำบุญใส่บาตรนะเรานำดอกไม้ธูปเทียนนะบูชาพระ อันนี้เนี่ยเรียกว่าอามิสบูชาคือการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของนะซึ่งก็ได้บุญมากนะแต่ว่าสิ่งที่เหนือกว่าอามิสบูชาก็คือการ ปฏิบัติบูชานะการปฏิบัติบูชาเนี่ยคือ สิ่งที่ทำแล้วเนี่ยได้บุญมาก เหนือยิ่งกว่าอามิสบูชา เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสรรเสริญนะว่าปฏิบัติบูชาเนี่ยแหละคือการบูชาอันสูงสุดนะเพราะฉะนั้นการที่ เราจะได้มาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วอุทิศบุญ ไปถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับของเรานะจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะจะเป็นหมู่ญาติท่านใดก็แล้วแต่นะที่ท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยเราจะส่งบุญไปให้นะ ถ้าตัวเราได้มา ปฏิบัติบูชาคือเราได้มาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยโอ้บุญกุศลเนี่ยเกิดขึ้นมากๆเลยกับตัวเรา ทำไมบุญกุศลถึงเกิดขึ้นมากนะข้อที่หนึ่งคือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยนะเป็นธรรมะบทแรกนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงนะเพราะฉะนั้น เรากำลัง นำธรรมะทั้งบทเลยเนี่ยเราสวดเนี่ยเรากำลังนำธรรมะทั้งหมดเลยเนี่ยไปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังเป็นการปฏิบัติการปฏิบัติคือการที่เราได้ลงมือทำอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อเป็นการ ขัดเกลากิเลสในตัวเราเนี่ยให้ลดลงเนี่ยเพื่อเป็นการฝึกใจของเราเนี่ยให้สงบให้เป็นสมาธิ เนี่ยซึ่งการสวดมนต์นะเป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยที่ทำให้ใจของเราเนี่ยได้สงบนะได้มาอยู่กับเสียงบทสวดซึ่งเป็นบทธรรมะที่แท้จริงซึ่งออกจากพระโอษฐ์เนี่ยบทแรกเลยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเพราะฉะนั้น เราได้มา ทำใจให้สงบด้วยการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี่คือบุญจึงเกิดขึ้นมากนะที่เกิดขึ้นมากเพราะว่าเราเป็นผู้ได้มาลงมือปฏิบัตินะทำให้ใจของเราเนี่ย สงบนะเป็นสมาธิจากการสวดมนต์ นะแล้วอย่างที่บอกนะว่า เราจะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย วัตถุสิ่งของใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่สู้การ สวด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเพราะว่า บทธรรมจักรเนี่ยหนึ่งคำครูบาอาจารย์ผู้รู้ท่านเคยบอกไว้ว่า ประโยคหนึ่งประโยคคำหนึ่งคำของบทธรรมจักรเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์ใดๆเนี่ยของทั้งประเทศของทั้งโลกมากองรวมกันอีกนะเพราะว่าทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยของทั้งประเทศของทั้งโลกเนี่ยเงินเป็นพันพันล้านหมื่นล้านเนี่ยทองเนี่ยจะ กี่ตันกี่กิโลก็แล้วแต่เนี่ยมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะทรัพย์ก็ไม่สามารถทำให้ใครเนี่ยหลุดพ้นหมดกิเลสได้ แต่ว่าธรรมจักรประโยคเดียวหรือคำคำเดียว ถ้าใครสวดแล้วเข้าใจเนี่ยสามารถที่จะหลุดพ้นเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ เนี่ยเพราะฉะนั้น ในวันที่สิบสองสิงหานี้นะซึ่งตรงกันเนี่ยกับวันแม่แห่งชาติ แล้วก็ตรงกันกับวันพระใหญ่คือวันพระขึ้นสิบห้าค่ำวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยเป็นวันที่ถ้าเราได้มาสั่งสมบุญแล้ว โดยเฉพาะบุญจากการฝึกใจเนี่ยให้สงบให้หยุดนิ่งให้เป็นสมาธิเนี่ยถ้าเราได้มาทำแล้วเนี่ยโหมันเป็นวันที่ ทำบุญแล้วเนี่ยกระแสบุญ เกิดขึ้นแรงมากๆอันนี้คือครูบาอาจารย์ผู้รู้ท่านบอกไว้เพราะฉะนั้นเนื่องในวันแม่สิบสองสิงหา ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำคือวันพระใหญ่ถ้าเรา ได้มาสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเพื่ออุทิศบุญเนี่ยไปถึง จะคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะหมู่ญาติทั้งหลายผู้ล่วงลับของเราเนี่ยนะโอ้ ท่านจะได้บุญมากๆเลยนะในวันนี้ หรือว่าโยมพี่ท่านใดคุณพ่อคุณแม่ของเราท่านยังอยู่นะเราก็ชวนท่านมานะชวนท่านมานะให้ท่านได้มาสวดธรรมจักรให้ท่านได้มา กล่าวนะบทธรรมะที่แท้จริงของพระสมเจ้าให้ท่านได้มาทำใจของท่านนะให้สงบให้ระงับด้วยการ กล่าวบทธรรม ทั้งหมดเนี่ยคือบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จึงเป็นวันที่ ต้องบอกว่าจึงจะเป็นวันแม่นะที่ดีคือวันครอบครัวที่ดีนะคือวันที่ทั้งครอบครัวนะจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะลูกหลาน ของเราเนี่ยนะทั้งครอบครัวเนี่ยได้มารวมตัวกันได้มาสั่งสมบุญนะเนื่องในวันแม่แห่งชาติเนื่องในวันครอบครัวนะเพราะฉะนั้นก็ เชิญโยมพี่ทุกท่านเลยนะมาสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรนี้นะ ยี่สิบสี่ น.คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเราสามารถเลือกเวลาได้ตามแต่ที่เราสะดวกนะแต่ว่าในเวลาสองทุ่มนะของวันที่สิบสองสิงหาคือวัน พรุ่งนี้เนี่ย นะคือวันที่สิบสองสิงหาเนี่ยนะ เรามารวมกันนะพร้อมกันในเวลาสองทุ่มมาสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะแล้วก็ร่วมพิธีอุทิศบุญเนี่ยเพื่อที่จะส่งบุญไปถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับของเรานะเข้าร่วมได้ในทุกๆช่องทางเลยนะของเพจธรรมล้านดวงนะจะใน Facebook ก็ดี YouTube นะหรือว่าโยมพี่ท่านใดสะดวกก็มาเข้าซูมนะได้ทุกช่องทางนะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้สิบสองสิงหามาเอาบุญใหญ่ นะมาส่งบุญใหญ่ไปให้ถึงบุคคลที่เรารักแล้วก็ชวนทุกคนเลยนะทั้งครอบครัวให้ได้มาร่วมสั่งสมบุญ พิเศษ บุญใหญ่ บุญสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ บุญจากการปฏิบัติบูชา คือการฝึกใจของเราเนี่ยให้สงบ ให้ระงับ ให้เป็นสมาธินะเพื่อเอาบุญเนี่ยนะส่งไปถึงหมู่ญาติผู้ล่วงลับของเรานะก็ขอ อนุโมทนาบุญแล้วก็ขอเจริญพรนะจ๊ะโยมพี่ทุกๆท่านเลย